สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาต่อกันนะคะ ในหัวข้อที่ 1.4 การบวกจำนวนเต็มนะคะ ที่เป็นจำนวนที่เหมือนกัน ก็คือจำนวนเต็มบวกบวกด้วยจำนวนเต็มบวก หรือจำนวนเต็มลบบวกด้วยจำนวนเต็มลบนะคะถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยนะคะ เตรียมสมุดขึ้นมาหรือยังเอ่ยเขียนเลยขึ้นหัวข้อที่ 1.4 ตามนี้นะคะ จดลงไปเลย การบวกจำนวนเต็มในวงเล็บจำนวนที่เหมือนกันบรรทัดต่อมาก็เขียนเลย การบวกจำนวนเต็มบวกด้วยจำนวนเต็มบวกนะคะจากตัวอย่างที่ 1 จงหาผลบวกของ3บวก5สามารถแสดงการหาผลบวกโดยใช้เส้นจำนวนเราจะใช้เส้นจำนวนในการหาคำตอบนะคะ ซึ่งหลายคนเนี่ยพื้นฐานเราโคเชื่อว่าเนี่ย3บวก5เนี่ยตอบได้เลยค่ะ ตอบเป็นอะไร3บวก5เป็นอะไร ก็เป็น8ใช่ไหมพวกเรารู้แล้วแต่ว่าเดี๋ยวครูจะขอเพิ่มหลักการของการบวกโดยใช้เส้นจำนวนนะคะมาเลยนะคะเส้นจำนวนนะคะก็คือเส้นจำนวนพวกเราเรียนมาแล้วนะ เส้นจำนวนคืออะไรจำนวนเต็มประกอบไปด้วยอะไรจำนวนเต็มบวกเต็มลบแล้วก็0นะคะเริ่มเลยนะคะ เริ่มต้นเราก็จะมาดูบนเส้นจำนวนเนาะก็ดูที่เลข0เขาบอกว่าอะไร3บวก5เราก็เริ่มต้นที่เลข3บวก5ก็นับไป ก็เป็นการเพิ่มใช่ไหมคะ ก็จะบวกเพิ่มไปทางขวาอีก5หน่วยเนาะก็1 2 3 4 5ไปตกที่เลขอะไร เลขอะไรคะ เลข8โอเค นี่แหละหลักการของการบวกจำนวนเต็มบวกแบบใช้เส้นจำนวนนะคะ ง่ายไหมเอ่ย ง่ายเนาะทีนี้เดี๋ยวให้พวกเราจดไว้ตรงนี้ตามนี้นะคะ แคปหน้าจอไว้ก็ได้ หรือพอสไว้ก่อน สต็อปไว้ก่อนก็ได้นะที่ให้พวกเราจดไปต่อเลยนะคะมาต่อกันเลย ถ้าเป็นการบวกจำนวนเต็มลบด้วยจำนวนเต็มลบล่ะคะหัวข้อต่อมาพวกเราก็จดลงไปเลย การบวกจำนวนเต็มลบด้วยจำนวนเต็มลบ ก็จะใช้วิธีเดียวกันก็คือดูจากเส้นจำนวนเนาะตัวอย่างที่2เขาบอกว่าจงหาผลบวกของ-3บวก-5นะคะ มาดูที่เส้นจำนวนของเราเลย เส้นจำนวนเริ่มต้นที่เลข0เขาบอกว่าเป็นลบ3ไปทางไหนซ้ายหรือขวา ไปทางซ้ายก็มาที่ เลขลบ3นะคะ ลบ3เขาบอกว่า บวกลบ5เมื่อบวกด้วยลบ5ก็ให้ นับไปทางซ้าย5หน่วย1 2 3 4 5ก็จะมาตกที่เลข เท่าไหร่เอ่ย ลบ8นั่นเองโอเคไหม ก็ให้พวกเราจดตรงนี้แล้วก็วาดเส้นจำนวนนะคะ ตามนี้นะ ครูไปต่อเลยนะคะ มาต่อเลย หัวข้อถัดมานะคะ เรื่องอะไรคะ การบวกจำนวนเต็มบวกด้วยจำนวนเต็มบวกและการบวกจำนวนเต็มลบด้วยจำนวนเต็มลบ โดยอะไร โดยใช้ค่าสัมบูรณ์ พวกเราเรียนมาแล้วนะใน หัวข้อที่แล้วนะคะในเรื่องของค่าสัมบูรณ์นะ ก็จะ ประกอบไปด้วยหลักเกณฑ์ สำคัญหลักๆเลยก็คือ2หลักเกณฑ์เนาะ หลักเกณฑ์ที่1นะคะการ บวกจำนวนเต็มบวกด้วยจำนวนเต็มบวก ให้นำค่าสัมบูรณ์มาบวกกันแล้วตอบเป็น จำนวนเต็มบวกนะคะ ตอบเป็นจำนวนเต็มบวกยกตัวอย่างเช่น15บวก7มีค่าเป็นเท่าไหร่คะ หลายคนคือตอบได้เลยว่าเป็นเท่าไหร่นะ22ใช่ไหมคะ22แต่ถ้าใช้วิธีการ แบบค่าสัมบูรณ์ใช้ค่าสัมบูรณ์เข้ามาเกี่ยวข้องใช้ไงเอ่ยค่าสัมบูรณ์ เราก็จะเขียนได้ว่าอย่างนี้15บวก7ก็จะกลายเป็นค่าสัมบูรณ์ของ15บวกกับค่าสัมบูรณ์ของ7ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ค่าสัมบูรณ์ของ15คือเท่าไหร่คะ15ค่าสัมบูรณ์ของ7คือ7 15บวก7มีค่าเป็น22อันนี้คือหลักการแบบค่าสัมบูรณ์นะ ต่อมาในหัวข้อที่2เป็นไงคะ การบวกจำนวนเต็มลบด้วยจำนวนเต็มลบ ให้นำค่าสัมบูรณ์มาบวกกันแล้วตอบเป็นจำนวนเต็มลบ มาดูที่ตัวอย่างที่3กันเลย เขาบอกว่าจงหาผลบวกของลบ8บวกลบ3 ลบ8บวกลบ3ถ้าเป็นจำนวนเต็มลบบวกจำนวนเต็มลบให้เราตอบเป็นจำนวนอะไรคะ จำนวนอะไรนะ จำนวนเต็มลบเนาะ ตอบเป็นจำนวนเต็มลบก็จะเขียนได้ว่าลบในวงเล็บค่าสัมบูรณ์ของลบ8บวกกับค่าสัมบูรณ์ของลบ3ค่าสัมบูรณ์ของลบ8เป็นเท่าไหร่คะ เป็นเท่าไหร่นะคะ เป็น8บวกกับค่าสัมบูรณ์ของลบ3คือ3 8บวก3มีค่าเป็นเท่าไหร่เอ่ย11ถูกต้องค่ะ แล้วข้างบนมีอะไรอยู่เครื่องหมายลบอยู่เราก็ต้องทำยังไงเอาลงมาด้วยนะคะ ดังนั้นข้อนี้ตอบลบ11โอเค เป็นไง ง่ายไหมคะ ง่าย ง่ายเนาะ เดี๋ยวสักครู่หนึ่ง ครูลบไม่หมด เอ๊ะมีคนเห็นคำตอบแล้วระหว่างที่จะไปคำตอบมัน ลองแสดงวิธีทำสิ ตัวอย่างที่4จงหาผลบวกของลบ4บวกลบ3เขียนว่าอะไรคะ เขียนว่าอะไรเอ่ย เขียนว่าเครื่องหมายลบมาเลย เครื่องหมายลบแล้วตามด้วย ในวงเล็บค่าสัมบูรณ์ของลบ4บวกกับค่าสัมบูรณ์ของลบ3ค่าสัมบูรณ์ของลบ4เป็นเท่าไหร่คะ เป็น4ค่าสัมบูรณ์ของลบ3คือ3ดังนั้นข้อนี้ตอบอะไรนะ ตอบลบ7โอเค ถูกต้องค่ะ เข้าใจไหมในเรื่องของการ บวก จำนวนเต็มบวก แล้วก็การ บวกจำนวนเต็มลบด้วยจำนวนเต็มลบกับการบวกจำนวนเต็มบวกด้วยจำนวนเต็มบวกเนาะโดยใช้วิธีการ แบบ ค่าสัมบูรณ์นะคะ เปิดมานะทีนี้ให้พวกเราจดตรงไหนบ้าง จดตรงนี้ นี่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  ลงในสมุดตัวเองนะ โอเคนะวันนี้จะจดเยอะนิดนึงนะคะ แต่เก็บไว้เผื่อเราลืม เปิดมาหน้าถัดมา การบวก แบบฝึกทักษะที่ 1.4 การบวกจำนวนเต็มก็คือจำนวนที่เหมือนกันทำเลย 5 ข้อแค่นี้เลยสำหรับวันนี้เนาะ